อืม ลองชิมดู
หาแล้วนะครับ อืม อืม ดีที่สุดมากๆ
อ๋อ กินเป็นเด็กเลย
อืม อืม
ทิ้งไง
นี่ครับขนมแจกฟรีครับคุณลูกค้าคนสวยครับ นี
จากที่พ่อได้คุยกับหมวดสมพงษ์นะ
่
ตำรวจพบว่า มีห่อขนมตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นขนมของร้านนี้
สวัสดีครับ นี่ขนมแจกฟรีนะครับลองชิมก่อนได้นะครับถ้าชอบนี่เชิญข้างในร้านได้เลยนะครับ
ไปนะก็ไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืมขอบคุณครับ
น่ารักจังเลยค่ะ
อร่อยมากเลยนะครับเชฟผมตั้งใจทำมาอย่างสุดฝีมือเลยครับ
มึงซื้อจากร้านไหนเนี่ยโคตรอร่อย
ตำรวจพบว่ามีห่อขนมอ่ะ ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นขนมของร้านนี้
เอ้ย มึงไม่ต้องไปซื้อหรอกกูว่าเจ้าของร้านแปลกๆว่ะแม่งโคตรน่ากลัว
พ่อคะแม่คะ หนูคาดเดาว่า ในคืนที่เกิดเหตุ คนร้ายต้องใช้เค้กเป็นเหยื่อล่อในการลักพาตัวเด็กไป ซึ่งในวันถัดมาเนี่ย ร้าน Sweet Day ได้เปิดให้บริการวันแรก และทางร้านอ่ะก็มีแคมเปญในการแจกแมดลิน ให้กับคนที่ผ่านไปผ่านมา ซึ่งนี่ค่ะ ในคืนที่ตำรวจพบศพเด็กที่ถูกลักพาตัวไป มีห่อขนมแมดเลนของร้าน Sweet Day ตกอยู่ หมายความว่าคนร้ายต้องเคยมาที่ร้านนี้แน่นอนค่ะ
นี่ครับ ชุด Sweet Day Afternoon Tea เชิญทานให้อร่อยเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
Let me be your sweet day, sweet day จะทำให้คุณได้มีแต่ sweet day, sweet day.